ไอ้ช่วงที่ผมมาเขาตามมาเนี่ย
ครับ
เมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วเนี่ยเขาทุกสวนเนี่ยไอ้ผลทุเรียนเขาเนี่ยมันไม่โตไม่เข้าไซส์เขาก็บอกว่าสงสัยจะต้องขายทุเรียนตกไซส์หมดผมบอกเชื่อผมไหม
ครับ ครับ ครับ
เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง
อา
ผมจะช่วยถ้าเชื่อผมถ้าเขาเชื่อ
ครับ
ก็เลยแนะนำให้เขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ KingFarmer สูตรไฮเค
ครับ
เข้ามาเขาก็ตัดสินใจใช้ทุกสวนนะแทนที่จะใช้แค่สวนเดียวปรากฏว่า
อะฮะ ครับ
ทุกสวนเนี่ย
ก็
ผ่านหมด
โตได้ขนาด
ทุเรียนผ่าน 1.8 กิโลทั้งหมดไม่มีตกไซส์เลยแม้แต่ลูกเดียว
อืม อืม
จากหลังนั้นเขาก็เชื่อว่าการทำเกษตรอินทรีย์ตามยุคใหม่ของเราเนี่ย
ครับ
เขามั่นใจเขาก็เลยตัดสินใจทำเป็นสวนทุเรียนอินทรีย์ทั้งหมด
ครับ
พอเข้ามาแก้ปัญหาได้ประมาณแค่ไม่เกิน2 เดือนนะ
ครับ
โดยเอาปุ๋ยอินทรีย์ KingFarmer นะสูตรเสมอมาแก้ปัญหาแล้วก็มีการใช้คีโตเมียม
ครับ ครับ อืม
ใช้นาโนอิลิซิเตอร์นะ
ครับ
ใช้คีเทคใช้ชีวพันธุ์ทุกตัวเลยเอามาฉีดรักษาจนโรคแตกใบใหม่ออกมาใบใหม่เนี่ยใหญ่และสมบูรณ์
ครับ
สวัสดีคุณหนุ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์ วันนี้อาจารย์พาผมมาเที่ยวสวนทุเรียนที่ไหนครับ
ก็ มาที่สวนคุณพรศักดิ์นะอยู่เขื่อนคีรีธารอำเภอมะขามจังหวัดจันทบุรีซึ่งคุณพรศักดิ์นี่มีหลายแปลงนะ
เขื่อนเกิดทาน อ๋อ
มีแปลง A B C D E F
อ๋อครับ
ในขณะนี้เราอยู่ที่แปลง E
อ๋อ แปลงเอ
คือรวมทุกแปลงแล้วก็ประมาณน่าจะมีถึงน่าจะ 400-500 ไร่นะครับ
ครับผม
ซึ่งก่อนหน้าประมาณ6 เดือนที่แล้วเนี่ย
ครับ
เขาทำเคมีมาก็ต้นโทรมมาก
ครับ
ใบเนี่ยซีดแล้วก็
ครับ
บางต้นก็เป็นแล้วไม่ใช่บางต้นเป็นโรคไฟทอปธอร่าลงอะไรต่างๆหลังจากนั้นเราก็มาเข้ามาแก้ปัญหากัน
ครับ ครับ
พอเข้ามาแก้ปัญหาได้ประมาณ แค่ไม่เกิน2 เดือนนะโดยเอาปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
KingFarmer นะสูตรเสมอมาแก้ปัญหาแล้วก็มีการใช้คีโตเมียม
ครับ ครับ อา
ใช้นาโนอิลิซิเตอร์นะ
ครับ
ใช้คีเทคใช้ชีวพันธุ์ทุกตัวเลยเอามาฉีดรักษาจนโรคแตกใบใหม่ออกมาใบใหม่เนี่ย
ครับ
ไม่ใหญ่และสมบูรณ์นะ
อืม
<coughs> ก็ได้ใบออกมา
แต่ว่า ตอนนี้
เยอะ
เริ่มมีการฟื้นตัว
นะ ก็ฟื้นตอนนี้พอฟื้นปั๊บเนี่ย จริงๆแล้วไอ้ช่วงนั้นมีไอ้ช่วงที่ผมมาเขาตามมาเนี่ย
ครับ
เมื่อประมาณ6 เดือนที่แล้วเนี่ยเขาทุกสวนเนี่ยไอ้ผลทุเรียนเขาเนี่ยมันไม่โตไม่เข้าไซส์เขาก็บอกว่าสงสัยจะต้องขายทุเรียนตกไซส์หมดผมบอกเชื่อผมไหม
ครับ ครับ ครับ
เหลือเวลาอีกเดือนหนึ่ง
อา
ผมจะช่วยถ้าเชื่อผมถ้าเขาเชื่อ
ครับ
ก็เลยแนะนำให้เขาใช้ปุ๋ยอินทรีย์ KingFarmer สูตรไฮเค
ครับ
เข้ามาเขาก็ตัดสินใจใช้ทุกสวนนะแทนที่จะใช้แค่สวนเดียวปรากฏว่า
อะฮะ ครับ
ทุกสวนเนี่ย
ก็โตได้ขนาด
ผ่านหมด ทุเรียนผ่าน 1.8 กิโลทั้งหมดไม่มีตกไซส์เลยแม้แต่ลูกเดียว
อืม อืม
จากหลังนั้นเขาก็เชื่อว่าการทำเกษตรอินทรีย์ตามยุคใหม่ของเราเนี่ย
ครับ
เขามั่นใจเขาก็เลยตัดสินใจทำเป็นสวนทุเรียนอินทรีย์ทั้งหมด
อาครับ
นะแล้วก็พอได้ใบมาประมาณ2ชุดนะเพราะมันตอนนี้มัน6
ครับ
เดือนแล้วชุดแรกพอได้ชุด2เนี่ยจะเห็นว่าใบมันถ้าดูจากแรกตอนนี้ใบมันจะมากขึ้น
อา ครับ
มีความเขียว ดำอะไรต่างๆมากขึ้น ก็เลยเมื่อประมาณสักเกือบ2
ครับ
เดือนก็ตัดสินใจทำดอก
ครับ
ทำดอกเลย โดยใช้เทคนิคของพวกเรานะ
ครับ
ตอนนี้การทำดอกเนี่ยก็คือผมก็บอกให้เอาหญ้าออกขวาดออกหมดเลย
ครับ
หลังนั้นก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ KingFarmer สูตรฟอสฟอรัสสูง
ครับ
ใส่หว่านลงไป
ครับ
พอหว่านลงไปเนี่ยก็รดน้ำทุกสามรดน้ำติดต่อ3
ครับ
วัน
ครับ
แต่ฝนตกไม่เป็นไรนะก็ปล่อย
ครับ
ตอนนี้พอ หลังจากที่รดน้ำไป3 วันก็หยุดเลย
ครับ
หยุดให้น้ำแต่ในระหว่างหยุดให้น้ำฝนจะตกมั่งอะไรมั่งก็ไม่เป็นไรก็ปล่อย
ครับ
จนกระทั่งหน้าดินเนี่ยจะเห็นหน้าดินแห้งมากๆ พอเริ่มหน้าดินแห้งมากๆ ก็ประมาณสัก10 วันโดยประมาณเนี่ย
อา
ช่วงนี้ก็จะมีฝนปะปายนะ
ครับ
หลังนั้นก็เริ่มฉีดไบโอฟาเวอร์
ครับ
นะฉีดไบโอฟาเวอร์ ที่เป็นผลงานวิจัยพวกสารอินทรีย์นะกระตุ้นการแตกตาดอกอะไรพวกนี้นะ
ครับ ครับ
ก็ตอนนี้ก็ฉีดไบโอฟาเวอร์ไปได้ประมาณ3 สัปดาห์นะ
อา
นะคุณหนุ่ยสังเกตดูเนี่ยดอกมันเริ่มเยอะ
ก็ผลออกดอกได้ดี
นะคุณนายลองขึ้นยืนขึ้นดูหน่อยเนี่ยนะ
ผล ดูผลออกดอกผลออกดอกได้ดีอยู่นะอาจารย์
เนี่ยดอก นะก็
ครับ
ออกเนี่ยข้างบนก็มีนะคุณหนุ่ยมองข้างบนได้เลย
อาอันนี้ต้นนี้ออกดอกได้ดีเลยครับแสดงว่านี่คือ
นะฮะ ฮะออกเยอะนะต้นนี้เยอะ ฮะฮะฮะ
หลังจากฉีด
ใช่
Bioflower ไป3สัปดาห์ก็
<laughs> เนี่ยฮะ
ดอกก็ออกมาได้ดีเลย
ครับ แล้วก็ ทุกสวนตอนนี้ลองกลับมาดูเรื่องธาตุอาหารนะฮะ
ครับ
ผมก็อยากจะรู้นะว่าในขณะที่ออกดอกเนี่ยช่วงออกดอกปกติแล้วไนโตรเจนต้องต่ำ
ครับ
นะแต่เราก็มาดู เรื่องธาตุอาหารก่อนว่า
อือฮึ
ตอนนี้ธาตุอาหารที่ละลายน้ำที่ ทุเรียนต้นนี้จะดูดไปใช้ได้มันมีอะไรมากน้อยแค่ไหนนะ
อือฮึ
ถ้าช่วงออกดอกเนี่ยมันไม่ควรจะมีไนโตรเจน หรือมีไนโตรเจนต่ำสุดนะ
ครับ
อันนี้เป็นที่พอใจครับ
อันนี้ก็ไม่เยอะ
ไนโตรเจน 8 มิลลิกรัมต่อกิโล
อะฮะ
ฟอสฟอรัส 20 มิลลิกรัมต่อกิโล ตรงนี้พืชจะดึงขึ้นไปจะมีการออกดอกเรื่อยๆนะ
อัน ครับ
จะมีอีกนะครับ
อะฮะ
โพแทสเซียมมี 49 มิลลิกรัมต่อกิโล
ครับ
พอดอกออกมาปุ๊บโพแทสเซียมมากกว่าเนาะ
ครับ
49 มันก็จะทำให้ ดอกสมบูรณ์
ดอกสมบูรณ์อา
นะเพราะตัวเคจะให้ดอกสมบูรณ์ แคลเซียมมี 62ซัลเฟอร์มี
อือฮึ 42
4.2 แมกนีเซียมมี 92 อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้พอเพียงเลย
ครับ อยู่ในระดับที่เป็นที่พอใจอะฮะ
ฮะ copper มี 0.24 โบรอนมี
ครับ
50 โมลิบดีนัมมี
ครับ ครับ
0.3 เหล็กธาตุเหล็กมี 3.1 สังกะสีมี 0.9 แล้วก็มังกานีสเนี่ยมีอยู่ 8.6 ซึ่งตรงนี้เป็นธาตุอาหารรองที่พืชขาดไม่ได้เพราะนี้ต้องมีตอนนี้ก็เลยก็ตรงนี้ถือว่าผ่านเลยนะผมดีใจมาก
ครับ อา ครับ
โดยเฉพาะอะไรไหมคุณหนุ่ย pH
อา เทสดีเลยอือฮึ
6.5 ผมมาใหม่ๆเนี่ย pH 5 5 ไป
ครับ
pH 5 เฉลี่ยนะตอนนี้
ครับ
6.5 หมายความว่าเขาจะดูดพืชเขาจะดูดอาหาร
ดูดสารอาหารพวกนี้ไปใช้
ได้ทั้งหมดทุกตัวเลยนะครับ
ได้ดีอะฮะ
ตอนนี้ว่าในการทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยจะเห็นว่าเราต้องมีการวัดโลหะหนักนะเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเห็นว่า
ใช่ อา
โลหะหนักที่เนี่ยมีค่าสารหนู 4.7 ไม่เกินฮะ
อันนี้ถือว่าไม่เกินใช่ไหมอะฮะ
ตะกั่วมีอยู่ 11 แล้วก็
อืม
Hg ปรอทมีอยู่ 0.02 โครเมียมมีอยู่
ครับ
15 แล้วแคดเมียมมี 0.04 นี่คือผ่านเลยเพราะตรงนี้เพราะอะไรเพราะเรามีจุลินทรีย์ย่อยโลหะหนัก
ครับ ครับ
นี้เราเรียกอะไร waste away นะเป็น waste away นะ
Waste away อะฮะ
แล้วตรงนี้ผมดีใจแล้วก็ตรงนี้ผ่านอย่างสบายเลยทีนี้ก็หลังจากนี้นะผมก็แนะนำว่า
อะฮะ ครับ ครับ
ดอกเนี่ยพอมัน เริ่มติดเป็นผลเนี่ย
ครับ
พอเริ่มติดเป็นผลเนี่ยพอเลยหางแย้อะไรพอเริ่มติดเป็นผลปั๊บเนี่ยเราก็จะให้เขาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ KingFarmer สูตร NPK นะสูตร
อะฮะ
NPK ไอ้ต้นหนึ่ง 4-5 กิโลแล้วก็
อือฮึ
ใบทุเรียนใบหญ้าเนี่ยจะเอามาคุ
ครับ
มหมดเลยพอคุมปั๊บเนี่ยต่อไปเราจะรากมันจะออกจะเรียกราก
อือ
แต่เพื่อแล้วก็เป็นช่วงการพัฒนาของผลทุเรียนต่อไป
ครับ
นะอัน <laughs> นี้ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะในการทำโดยเฉพาะเทคนิคในการทำดอกแบบแนวทางเกษตรอินทรีย์
เออ ครับอาจารย์
นะครับ <laughs> เนี่ยครับ
ก็นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสวนที่ได้มาปรึกษาอาจารย์แล้วก็ได้ทำตามแนวที่อาจารย์แนะนำ
ครับ
ก็แปลว่าตั้งแต่เขาเริ่มปรับเปลี่ยนเอาปุ๋ยของ KingFarmer แล้วก็ชีวภัณฑ์ของอาจารย์มา
กับ ชีวพันธุ์ต่างๆ
ชีวภัณฑ์ต่างๆของอาจารย์มาใช้เนี่ย ก็คือเริ่มตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่รุ่นเริ่มที่เขาบำรุงให้ลูกโต แล้วเราก็เห็นผล
ใช่ใช่ ใช่ใช่
พอเห็นผลเสร็จปีนี้ก็มาทำใบ
<laughs>
ได้2ชุด
สองชุด
2ชุดเสร็จแล้วก็มาทำดอก
ทำดอกโดยใช้เทคนิคแบบ
ของอาจารย์แนะนำก็คือ
ของ ของ
Bio Power
ใช่ใช่ฮะ
คือชีวพันธุ์บวกกับปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ก็ทำให้ผลปรากฏตอนนี้เนี่ย ธาตุอาหาร แล้วก็ค่าต่างๆเนี่ย
ก็เป็น
อยู่ในกำหนดกฎเกณฑ์ที่อาจารย์พอใจ
ตามที่เรา พอใจหรือตามที่เราคาดหมายไว้นะ
แล้วก็
อย่างนั้นนะ
ผลที่เป็นที่ประจักษ์ตาดูง่ายๆคือ ตัวดอกที่ติดเต็มต้นเลยก็ถือว่าติดสวยติดกระจะดีด้วยนะอาจารย์
ครับ
แล้วดอกดูแข็งแรง
ครับดูแข็งแรงนะ
อันนี้แสดงว่าเทคนิคเนี้ยเดี๋ยวเราคุยกันเราเห็นภาพแล้วเดี๋ยวต้องให้เจ้าของ
ฮะ <laughs> ไม่ใช่สวนนี้สวนนี้ทำหลายสวน
ไม่เดี๋ยวต้องให้เจ้าของ
อยู่หลายสวนมาก ได้ เดี๋ยวลองคุยเขาดู
มาแสดงความเห็นด้วย
นะโอเคขอบคุณมาก <laughs> สวัสดีครับเนี่ย
ครับผม